มาแล้วเก้าคน มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันค่ะ หลังหวยออก เสียงโทรศัพท์
ปู่พิษณุโลกพอดี
จ้ะ
รับ รับ รับ
เอามาทำไม
เดี๋ยวขอโทษเพื่อนหาเรา เอาไลฟ์สดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยโทรหาปู่อีก
ปู่มาโทรมาแล้ว
หานะคะ ลางเทื่อได้ต่องวดเนาะ
แตกตึม แตกตึมจ้าพี่น้อง แตกตึมตึมเลยนะคะ 7750 หลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ ถามข่าว ถามข่าวพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดหมานบ่น้อค่ะน้อ มีผู้ใดได้บ่ 50 ก็งามอยู่จ้าพี่น้อง ออกงามอยู่ แล้วก็ 77 77 ก็ยังไคกว่า 00 อยู่
แม่น
แม่นบ่พลอยฮะ ค่ะ 55 คนแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกครั้งเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันนะคะ ถามข่าว ถามข่าวพี่น้อง เอามา โทรศัพท์มา
โอ้ หลายอาจารย์โทรหา
โอ้ ทั้งอาจารย์ลายมือพารวย
รับเลย รับเลย รับในไลฟ์สดเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อาจารย์
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า 5005
โอ้ย แม่นมากอาจารย์ แม่นมาก แม่นมากอาจารย์ สงสัยจะไม่ได้คืนเงินแล้วเนาะ
เอาเงินไปไว้ที่ไหน บอกไปฝากเฮฮาหน่อยนะครับ ไปฝากอาจารย์เฮฮาเดี๋ยว 5005 วงเล็บล่างนั่น
โอ้ย สุด
ถูกมาเป็น
ล่างตรงๆ เลย
ล่างตรง
เฮฮาเอ้ย
ครับผม
แล้วบอกให้วิ่ง 2 คุณก็ไม่ไปเขียน 2 ให้เขา กลับไปวิ่ง 0 เขากลับถูกเข้าไปใหญ่อีกโอ้ย
เหรอ
ลงคลิปแม่นซะเหลือเกิน
อิหยังก็ว่าจังไดก็
บอกให้วิ่ง 2 ไปเขียน 0 ว่าซั่น
เขาวิ่ง 0 กันรวยระเนระนาดแล้วเขาก็
โอ้ย ดีใจ
แม่นมาก แม่นมาก อาจารย์ ไม่รู้ว่าใครแม่นละ อาจารย์ละเป็นคนแม่น
005 5225 แค่ 3 เองแค่นั้นนะ โอ้โห ไม่รู้จะเอาตังค์ไปไว้ที่ไหนแล้ว วงเล็บล่างด้วยนะอาจารย์
ครับ
ข้อสำคัญคือวงเล็บล่างเนี่ยที่เกี่ยวกับ 5 นะ ยังไงก็มี 5 อย่างเงี้ย
โอ้ สุด
มันจะเป็น 25 หรือ 05 หรือ 35
สุดยอด
3 ก็ไว้หลักร้อยให้ถูกอีก โอ้ อาจารย์นี่พูดได้ยังไง 3 ผมไปพูดไว้หลักร้อย คนอื่นก็ไปไว้หลักร้อย รวยกันนะเลยละห้า โอ้ 77 7 กับ 9 เนาะ มันไม่จบ 77 กับ 99
แม่นความเล่าอีหลี เด่น 0 วิ่ง 0
77 ไอ้ 377 นั่น
ค่ะ
ครับ
อาจารย์นี่ครับ ผมให้ถูกไหม ไอ้ร้อย ไอ้หลักร้อย 3 ครับผม
ครับหลักร้อย3ถูกตรงๆเลยครับ
มันไม่กล้าให้ออก2ดอกกลัวเจ้ามือเจ๊งเจ้ามือก็เจ๊งถ้ามันออก2มาเจ้ามือเจ๊ง
ครับผม
ผมรู้อยู่ก็ดีถ้าออก2อะไรรู้ไหม72เลยอาจารย์จ๋า
ครับผม
เอาขอบคุณมากดูนะยังแม่นดูยังไม่ผูกคอตายดอกอาจารย์แหยม
เอาให้
<laughs>
FC เบิ่งแน่
ไม่เห็นเคยโทรมาเลยมีแต่โทรเอาตังค์มาให้อาจารย์
หมดปะ
05หรือ50นี่รู้เต็มๆเลยเขาชอบอยู่แล้วว่าข้างล่างตรงวงเล็บล่าง
นี่นะคะ
วงเล็บวงกลมให้เลยล่ะ
มันชอบวงเล็บล่างไหมอาจารย์มันชอบลูกศิษย์ผมก็ชอบวงเล็บล่าง
ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับบนเลยไอ้05นี่นะไม่ต้องไปยุ่งกับ
อาจารย์ลายมือนี่ไม่แน่มากเนาะค่ะ
แน่มากนี่เขามาดูเป็นพันแล้วพวกคุณแนะนำมานี่ไม่มีแต่แม้จะแทงหวยยังไม่มีเวลาได้จริงเลย บางคนลูกศิษย์ก็เอาไป05 50พูดแค่นี้ก็พอไม่ต้องไปบอก25แล้วมันออกยากกว่าไงเขาก็เลยถูกข้างล่างวงเล็บ
ครับ
รับสายไม่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ล่าง โอ้โหมันไม่ไหม้เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องใหม่แล้วนี่มันไม่
<laughs>
เสียแน่นอน
ป้าด
ไม่เป็นไรเขาถูกเราก็ถูก
อาจารย์
อาจารย์ก็ซื้อนั่นแหละ05 50 5225แต่น้อยหน่อยพวก5225 5335น้อยหน่อยแต่รู้ว่าศูนย์มันต้องมาแล้วอย่างนี้
ค่ะ นี่นะคะขอ
ครับ
ยังไงก็5ไอ้ยังไงก็05สู้สวยสู้50ไม่ได้เพราะเคยถูกมันมาประจำเคยถูกมาชุดก่อนแล้ว50นี่
ค่ะ
ครับ
หนีไม่พ้นเต็มๆเลยลูกศิษย์เต็มๆเขารู้แล้วผมก็บอกเขาว่า
อืม
5005มันก็ดูดีกว่าเนาะ
ค่ะ 50เป็นเลขอั้นใจครึ่งว่าสัน
เอาวงเล็บขอบคุณคุณมากขอบคุณคุณมากจะต้องการเมื่อไหร่แล้วบอกเด้อ
อาจารย์มีลาวไหมครับ
อาจารย์ให้ลาวไหมคะ
ลาวนี่ไม่ยากหรอกคุณจ๋านี่ดิเอาตัวเก่านี่ก็ถูกแล้วนี่ไอ้ที่ตัว
ใส่ใส่ลาวเอาชุดนี้บ่
12 นี่นะ เดี๋ยวตัว12ผมจะคูณ17 120เนี่ยผมจะคูณ17แล้วเนี่ย1207 1209นี่แค่นี้คูณ12ก็ได้ตังค์แล้ว
นี่งวด มือนี่เลย
งวดนี้จะซื้อตอนเย็นเนี่ยถ้ามันไม่เข้าถ้ามันไม่ออกไอ้227นะ29นะนี่วงเล็บเต็มๆเลยนี่หวยลาวนี่20เต็ม
เดี๋ยวขออนุญาตเขียนเลยไหมล่ะเขียนตัวเลขเลย
เนี่ย
เขียนเล่ารถบ่
อาจารย์
ไม่เอาอย่าเพิ่งไปพูดนะเดี๋ยวผมจะแทงอยู่เดี๋ยวเขารู้เขาอั้นอีก
ฮะ อั้นยังไงผมไลฟ์สดพอดีอาจารย์
ถ้าผมพูด 50 มันผมก็ไม่ได้ตังค์สิผมต้องไปพูด05มันถึงจะไม่ต้องอั้น
เดี๋ยวไปเอา ลาวมาก่อน
อาจารย์ผมไลฟ์สดอยู่พอดีนะที่อาจารย์โทรมาเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาถูกเดี๋ยวหาว่าอาจารย์ไม่บอกเขาว่าเลขมันมีต้องมี2แน่นอน
<laughs> ผมไลฟ์สดอยู่พอดี
2มีแน่นอนหวยลาวคุณจ๋าเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะ21พวกนี้ก็ได้20หรือว่า27 2 29นี่แค่นั้นก็รวยแล้ว
ครับ
รู้แล้วใช่ไหมครับไม่ต้องไปพูดเอาแค่นี้ก็
เอาย้ำอาจารย์ย้ำลาวให้หน่อย
เอาต้องย้ำโอ้โหชีวิตต้องมาย้ำอีกพูดเล่นก็เอาจริงแต่ผมซื้อจริงๆ
ตัวไหนครับ
ถ้ามันไม่ออกหวยใหญ่ใช่ไหมครับ ไอ้17นี่นะไอ้ที่ว่าไอ้ที่เกี่ยวกันกับ27 29นี่นะหรือ20นี่ถ้ามันไม่ออกหวยรัฐบาลนะ เออมันก็มา0กับ2ก็ติดตัวหนึ่งผมก็บอกตั้งแต่โยนบอกแล้วนะบอกลูกศิษย์แล้ว2กับ0ติดตัวหนึ่งแต่ว่าไอ้0น่ะมันจะชัดกว่าเพราะว่า0เลขเต๋าเนี่ยมันก็0เต็มใช่ไหมอาจารย์
ครับผม
ที่ไปยกใช่ไหมแต่ว่า2เนี่ยมันเยียงกัน1นี่มันแย่งกันอยู่อย่างเงี้ยมันเลยมันสู้ไอ้ที่0เขาไม่ได้เพราะศูนย์มัน
ครับครับ ครับ
โยนไปแล้วมันเต็มมันก็
ครับอาจารย์มี FC ขอวิ่งตัวเดียวมีไหมครับเรา
ลาวก็ดีแล้วมันจะหนีไปไหนล่ะ 2มันต้อง
เอามาเขียนเร็วๆมาเขียนเร็วๆอาจารย์จะวางสายก่อน
2นี่การันตีไปให้เขาเลย
เดี๋ยวเขียนก่อนอาจารย์
2นี่การันตีไปเลยเผลอๆเลข 7นี่ก็ต้องตามอีก
FC พิมพ์เลย วิ่งสองตัวเดียว
มันน่าจะมันไม่น่าจะ7 2ตัวมันน่าจะ7 2อย่างนี้มันเอามันไม่กล้าให้ออก7 2หมดหัวใหญ่มันเอาให้ออก
อาจารย์พูดช้าๆหน่อยอาจารย์ FC เขียนไม่ทัน
3 แม้แต่หลัก แม้แต่หลักร้อยยังรู้เลยว่ามันมี3นะแค่นี้คุณรู้แล้ว
อาจารย์ขออนุญาตพูดช้าๆหน่อย FC เขียนไม่ทัน
โอ้ยไม่ต้องให้เขาเขียนหรอกเขาไลน์เรื่อยจะบอกเขียนบอกเร็วบอกเร็วๆบอกช้าๆไม่ได้พวกนี้ต้องบอกเร็วๆมันจะได้ย้ำสกอร์แล้วก็สกอร์คุณแล้วสกอร์คุณเนี่ยเขาสกอร์คุณที่ออกไปนี่ในคลิปนี่เขาดูแล้วเขาอีกเขาดูแล้วเขาดูอีกอย่างนี้
ครับ
เขาเปิดซ้ำเองเขาดอกเขาโง่ดอกคนเขาเล่นเนาะอาจารย์เนาะ
เอา
ค่ะ
ขอโทษโทษแล้วคนเล่นจะต้องมีโชค
เอาวิ่งตัวไหนคะอาจารย์
อาจารย์วิ่งตัวไหน
มีลาภ ผมว่าสองยังอยู่นะอาเจ
อาจารย์วิ่งตัวไหน
สองยังอยู่นะ
อาจารย์วิ่งตัวไหน
สองหวยลาวต้องมีต้องติด
<laughs>
สองหวยลาวนี่ต้องติดนะ
อาจารย์
โอ้ยเนาะ
1กับ 2นี่ต้องติดตัวหนึ่งหวยลาว
อะไรนะครับ
9 กับ7นี่ก็ติดตัวหนึ่ง
พูดใหม่ครับอาจารย์วิ่งตัวไหนครับ
วิ่ง2ครับผมว่า2นะจะดีกว่า1ในหวยลาวเนี่ยเพราะว่ามันไม่ออกหวยใหญ่มันต้องออกหวยลาว
ครับวิ่ง
มันมีประวัติแบบนั้น
ครับ
เขาไม่ให้ออกหวยใหญ่ที่หวยลาวนี่ไอ้2ตัวนี้เขาไม่ให้ออกมันต้องออกหวยลาว2
วิ่งสอง
จับคู่อาจารย์จับคู่
จับคู่นะกับ2คู่กับอะไรก็ได้ตังค์แล้วแค่นั้นเอง
เอาสองคู่แล้วสองใส่อะไรคะมีอะไรบ้าง
ก็2 ก็27 29 21นั่นเองแล้วก็20ก็น่าจะเก็บไว้หน่อยแค่นั้น
20
27 29 21 20
20 21 27 29
เอาตัวนี้คือ23ให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะหนีไปเพราะว่าตัวนี้เขายัง
โอ้ 20 21
ในชุดนี้มีหวยลาวหมดแล้วนี่ที่ในนี้เนี่ยมี
21
23
ออกหวยลาวหมดแหละ
23
23แล้วก็
27
27
หมดแล้วคุณจ๋าเท่านั้นแหละ
29
29เน้นอาจารย์คู่ไหนเน้น
ผมว่าถ้าเน้นน่าจะก็จะเป็น27นะ
อ้าวเน้นไปที่27นะครับผม
น่าจะเป็น27ถ้าเน้นถ้าพูดจริงๆน่าจะเป็น27 3 ตัวไปก็คือจะเป็น1
ครับผม
1 2 7อย่างนี้
1 2 7 3ตัวเขียนให้อาจารย์หน่อยเด้อ
3ตัวให้เขาหน่อยถ้า4ตัวเดี๋ยวเขาจะรวยเกินไป
<laughs> โอ้ อาจารย์
มีความสุขดีเนาะ ไม่เป็นไรดอก แต่ถ้าเขาจะเอาหวยลาว ผมจะเน้นหวยใหญ่ตัวนี้ละไว้ให้ เพราะว่าถ้าเก็งหวยลาวปุ๊บ ถ้าเก็งหวยใหญ่ปุ๊บ หวยลาวจะต้องออกทุกทีนั่นเลย
ครับผม
ถึงเก็งแล้วมันไม่ไหวอย่างนี้
โอเค โอเค
ถ้าจริงๆ จังๆ จะไปโยนให้ เพราะไปโยนมามันจะติดตัวหนึ่ง ไปโยนมันได้ 7
มันเหลี่ยมบ่
มันได้ 7 กับ 2 ก็ติด 7
มันสะท้อนแสงไหม
มันได้ 2 กับ 0 มันก็ติด 0 อย่างนี้ มันจะติดมาตัวหนึ่ง เรารู้แล้วว่าเลขต้องมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
ชัดบ่
แต่งวดนี้
เดี๋ยวให้เอฟซี ถามเอฟซีก่อน
ตอนนี้กองสลากก็ไม่ออก 2 แล้ว ถ้าออกมาเจ๊งเลย ดีมันออก 77 ก็ดีแล้ว มันไม่ออก 22
ครับผม นี่คือตำลาวอาจารย์ อ.ลายมือนะครับผม เบอร์โทรต้องลงไหม เบอร์โทรต้องลงอีกไหมครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ต้องลงเบอร์โทรอีกไหม
ไม่ต้องดอก คือว่าลายมือของอาจารย์เธอก็ลงไปบอกไปแล้วเด็กที่บอกว่าดูแล้ว มันคล้ายๆ ว่าดูนี่นะ คือว่าเปิดดวงเสริมดวงให้เขา จากดวงไม่ดีก็กลับกลายเป็นดี อย่างนี้ดูฟรี ดูฟรี
ค่ะ
ไม่งั้นลองอาเจ๊ลองกันนัดมาเด้อ อาเจ๊ต้องลายดูลายมือมาแฟนคุณเด้อ
ครับ
แฟนคุณลายดูไอ้ถ่ายลายมือแล้วกิฟเข้าเบอร์นี้เดี๋ยวผมจะดูให้
ครับผม
ว่ามันเรื่องจริงไหม แล้วถ้าเกิดมีโชครางวัลที่ 1 นะ ถ้าแฟนคุณถูกรางวัลที่ 1 นะ ถ้า 6 ล้านให้ผมล้านหนึ่ง
ครับ
ถ้า 12 ล้านก็ให้ผม 2 ล้าน ถ้า 20 ล้านหรือ 30 ล้านก็ให้ผม 2 ล้านเท่าเดิม ผมเอาแค่ 2 ล้าน
อาจารย์ไม่กลัวเป็นข่าวเหรอครับ
ผมไม่กลัวนะ ผมไม่กลัวอะไร ผมไม่ต้องกลัวใคร จะไปกลัวข่าวเรื่องอะไร ไม่มีข่าว เพราะผมให้เขามาแล้ว มันเป็นร้อยงวดเลย
เหรอ
ถ้าผมบอกว่าวงเล็บ ถ้าสมัยที่ผมพูดนะ ถ้า 7 กับ 5 ไม่มางวดนี้อาจารย์จะเลิกเป็นอาจารย์ มันก็ออกมา 75 แล้วจะทำไง
ครับผม 05
มันเคยมาจังๆ มาแล้วนะคุณจ๋า
ครับ
มันเคยถูกมาจังๆ เลย เนี่ยพูดอย่างนี้เผลอๆ ออกหวยลาวนะ 75
อาจารย์ สำหรับลาว สำหรับลาว มื้อวันที่ 17 คือมื้อวันพรุ่งนี้เนี่ย คือคืนนี้นะครับ เน้นไปที่ 27 กับ 1
ผมก็ต้องเล่นแล้วนะคุณจ๋า พรุ่งนี้ผมก็เตรียมไว้จะเล่นแล้ว ผมจะต้องเก็บเอาคืนนี้แล้ว พรุ่งนี้ผมก็เล่นแล้วแหละเพราะว่าเลขนี่แหละหวยใหญ่นี่แหละ
ครับผม
มาใส่หวยลาวที่มันดัง ๆ แล้วมันที่เขาดังๆ ปุ๊บมันออกไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้ออก ถ้าออกมาเจ้ามือเจ๊ง มันก็ต้องไปหลบออกหวยลาว ผมคิดว่าอย่างนั้นนะคุณจ๋า
ครับผม
เข้าใจไหม ในการเก็งมันมีเกิดอย่างนี้ แล้วมันก็ออกจริงด้วย
โอเคครับอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์มากๆ ครับ
เออ เอาเถอะ คุณจะดังกับพวกผมอย่างนี้
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์
50 ไม่ถูกเสาไฟฟ้า
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
บ่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
50 ไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
ครับผม ถูกต้องเลยครับ
ไม่วงเล็บล่าง
บ่ถูก
ต้องให้หวยต้องบอกว่าวงเล็บล่างอย่างนี้ อย่าไปยุ่งวน
อู้ ตรงๆ เลย นี่คือ
มันน่าจะออก 99 ไอ้ 22 นะ มันไปออก 77 ก็ถูกแล้ว 99 22 77 ถ้าเลขเด็ดนะ แค่นั้นจบ
ครับผม
เออ ถ้าเลข